ครับสวัสดีครับ เจเจซ่าครับ ขณะนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกาเกือบ 18 นาฬิกาแล้วครับเย็นๆนะครับ เจเจซ่าก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะครับ อยู่ในตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นมากพอสมควรแล้วก็แดดร่มลมตกนะครับ ก็ ผมได้เข้ามาถ่ายคลิปนะครับในบริเวณสวนจตุจักรดูบรรยากาศต่างๆนะครับ เย็นๆนะครับชิวๆครับเดินเล่นนะครับ คนเยอะมากเลยครับ นี่ก็คือบริเวณตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับจะมีเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเรานะครับ จะมีทั้งชาวต่างประเทศนะครับ ที่มาท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเข้ามาเที่ยวชมในบริเวณ ตลาดนัดสวนจตุจักรแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นบริเวณด้านหลังนะครับ ถ่ายเป็นคลิปให้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆนักศึกษานะครับมาหา ทุนต่างๆนะครับ มาบูรณะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเด็กๆนะครับที่มาหาเงินสมทบทุนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาดนัดสวนจตุจักรครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศไทยเราครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลากหลายอาชีพครับที่มา ทำมาหากินอยู่ในสวนแห่งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายนะครับ หรือว่า ใครมี ความสามารถในด้านใดก็อาจจะมาแสดงโชว์ในบริเวณสวนแห่งนี้ครับ เพราะคนเยอะมาก ครับนี่ก็เป็น นะครับบรรยากาศภายใน สวนจตุจักรนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ และเป็นแหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่มีชื่อเสียงของ ไทยเรานะครับที่ทั้งชาวต่างชาติ และชาวไทยนะครับมาเที่ยวกัน จะมีเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ นี่ก็คือคลิปบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับประมาณ 18 นาฬิกาครับ นำให้ ท่านที่ไม่เคยเห็นนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศนะครับได้ชมกันครับ ก็ขอจบ คลิปบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ